มีคำถามว่าในเหตุการณ์วันที่ ยี่สิบเอ็ด เดือน สิบสอง ปี สองพันยี่สิบ ว่าคืออะไร และเชื่อว่ามีหลายคนที่สนใจใคร่รู้เรื่องนี้เช่นเดียวกัน ก่อนอื่นต้องขอออกตัวไว้ก่อนว่าผู้เขียนไม่ใช่ผู้รู้หรือชำนาญเรื่องการโคจร วิถีดวงดาว หรือคำทำนายดวงดาวตามวิถีโหราศาสตร์ เป็นแค่คนที่ชอบแปลสรุปจากหลายที่มาให้อ่านเล่นๆ การเคลื่อนที่ของดวงดาวใหญ่ที่ทรงพลังมหาศาลสองดวงในระบบสุริยะของพวกเรา คือดาวเสาร์และดาวพฤหัส เคลื่อนตัวมาเป็นแนวเส้นตรงกับโลก เป็นการโคจรแบบตรงดิ่งมากที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี ซึ่งถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้น้อยมาก เพราะมีความเอียงแค่หนึ่งองศาเท่านั้น เป็นสัญญาณของการเข้ามาสู่ราศีกุม และมีอิทธิพลอย่างสูงกับธาตุน้ำ นั่นหมายถึง น้ำที่เป็นเปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่ของโลก น้ำที่เป็นธาตุหลักถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่างกายมนุษย์ มีการเปลี่ยนแปลงทางโมเลกุล หรือโครงสร้างของน้ำในร่างกายมนุษย์ ให้เป็นผลึกที่สวยงาม และปรับโครงสร้างเพื่อรองรับ ดี เอ็น เอ ใหม่ครั้งใหญ่ เหล่าผู้รับสารหลายๆสาย มุ่งเน้นไปที่ดาวพฤหัสและดาวเสาร์ แท็กทีมกัน ส่งพลังงานขับเคลื่อนการปรับจูนโลกใบนี้ให้เข้าสู่สังคมระบบโลกในมิติที่ห้าอย่างเต็มรูปแบบ ในกลุ่มพลังงานใหม่นั้น เชื่อกันอยู่แล้วว่าดาวเสาร์คือ station หลักของการกระจายพลังงาน หรือฐานสำคัญของสมาพันธ์กาแล็กซิกในการปรับจูนเพื่อสร้างคลื่นความถี่ใหม่ให้กับโลกใบนี้ ผู้ที่รับสารมาได้โยงข้อมูลไปถึงดูมเดย์ ซึ่งจะเป็นวันที่พลังงานถูกส่งเข้ามาปรับครั้งใหญ่ที่สุดในรอบที่สองจากปี สองพันสิบสอง ซึ่งเน้นไปที่การกระตุ้นน้ำในร่างกายมนุษย์ เพื่อเตรียมร่างกายให้เข้าสู่ยุคพลังแห่งเพศหญิง หรือพลังงานหยิน ซึ่งก็คือความรัก ความเมตตา และความอ่อนโยนของพลังแห่งแม่ ความรักแบบอ่อนโยนนี้ถูกส่งต่อทุกสรรพสิ่ง โดยการกระตุ้นของ ดี เอ็น เอ ใหม่จากหัวใจของมวลมนุษยชาติ ซึ่งการปรับจูนในครั้งนี้จะเป็นครั้งยิ่งใหญ่ในรอบ ยี่สิบ ปี และเป็นครั้งสุดท้ายก่อนสิ้นสุดปี สองพันยี่สิบ และเริ่มเข้าสู่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งถ้ากลับกันตัวเลขก็คือ สองพันสิบสอง นั่นเอง ในยุคที่ผ่านมานั้น เคยเป็นยุคของพลังงานแห่งเพศชาย ซึ่งเกิดความรุนแรงและการลบราฆ่าฟันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นบ่อยและถี่ งานนี้ทุกคนเตรียมร่างกายให้พร้อม ด้วยการดื่มน้ำเยอะๆ ให้พลังงานน้ำที่สะอาด เข้าทำการฟอกล้างหรือชำระสิ่งตกค้างในร่างกาย เสริมพลังธาตุน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้กับตัวเราเอง ด้วยการกระโดดลงทะเล ชาร์จกระแสไฟฟ้าขั้วลบจากทะเล จากน้ำตกลำธารน้ำไหลที่มาจากแหล่งอันเป็นต้นน้ำที่ไหลผ่านภูเขา และการดูดซึมจากรากของต้นไม้ อยู่กับธรรมชาติให้มากๆ เหล่านี้จะเป็นการช่วยให้ร่างกายของพวกเราปรับจูน เพื่อรับพลังงานใหม่ได้ดีขึ้นเร็วขึ้น อย่าลืมเรื่องอาหารที่เป็นพลังชีวิต ทานผักและผลไม้สุกให้เยอะๆ ถ้าเป็นไปได้ลดเนื้อสัตว์ได้ก็จะดีเยี่ยม ทำให้ร่างกายปรับจูนกับพลังน้ำใหม่ได้ดียิ่งขึ้น เบาสบายตัวมากขึ้น ด้วยรักจากป้าแพม ผู้อ่านแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ติดตามอ่านหลายๆบทความจากป้าแพมโดยตรงได้ค่ะ